ดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับการสรุปบทเรียนภาษาเกาหลีจากหนังสือภาษาเกาหลี ม.โซลเล่ม 1A นั่นเองนะครับผมอ่ะวันนี้เราก็อยู่ในบทที่ 6 เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะเป็น grammar part ที่ 2 ข้อที่ 2 แล้วนะครับผมก็คือเป็น grammar ข้อสุดท้ายและเพราะว่าเดี๋ยว EP ต่อไปก็จะเป็นบทสนทนา 2 แล้วก็ปิดจบการสรุปบทนี้นะครับผมอ่ะโอเค อ่ะเรามาดูไวยากรณ์วันนี้ก็ขอเสนอไวยากรณ์นามตามด้วย 도 คืออะไรก็คือหมายถึงด้วยนั่นเองนะครับผมก็คืออ่ะเอานามนั้นด้วยอ่ะนามตัวเนี้ยด้วย ก็อย่างเช่นอ่ะเอานี่ด้วยนะ เอานั่นด้วยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลย เราจะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะโอเคอ่ะตัวอย่างนะคุณ A ก็แบบ 오렌지 좀 주세요 อ่ะ 좀 ก็คือหน่อยอ่ะขอส้มหน่อยค่ะโอเค 그리고 그리고 ก็แบบอ่ะแล้วก็사과도 ไวยากรณ์ของเราอยู่ตรงนี้ 사과 ก็คือแอปเปิลนะครับ ก็ขอแอปเปิลด้วยค่ะอ่ะแล้วก็ขอแอปเปิลด้วยค่ะ ครับผมนี่คือไวยากรณ์ของเราง่ายเนาะไม่มีอะไรยากซับซ้อนเนาะไม่ต้องผันไม่ต้องอะไรทั้งนั้นอ่ะคุณบีเขาก็ตอบนะคนขาย 네 여기 있어요 ครับอยู่นี่ครับผม เขาก็หยิบแอปเปิลยื่นให้นะครับ แล้วก็ 네 여기 있어요 โอเค เรามาดูตัวอย่างข้างล่างนะครับผมอ่ะ저는 ฉันเนี่ยนะ 학생이에요 ฉันเนี่ยเป็นนักเรียนนะ 켈리 씨도 คุณเคลลี่ก็ 학생이에요 ก็เป็นนักเรียนด้วยครับทีนี้อันนี้นะครับ 불고기가 불고기 เนี่ยนะ 맛있어요 불고기 เนี่ยอร่อยนะ 라면도 맛있어요 รามยอนก็อร่อยเหมือนกันนะประโยคตัวอย่างสุดท้ายนะครับผม 어제 어제 ก็คือเมื่อวานนะครับผม 바지 กางเกง 바지를 샀어요 เมื่อวานเนี้ยซื้อกางเกงนะ 그리고 แล้วก็운동화 ก็คือรองเท้ากีฬานะครับผม 운동화도 ก็ด้วยก็อะไรก็ซื้อด้วย 샀어요 เมื่อวานเนี้ยซื้อกางเกงนะ แล้วก็ซื้อรองเท้ากีฬาด้วยครับผมอ่ะตัวอย่างนะครับผม อันนี้ผมก็จะไม่ได้พาทำเนาะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนก็ลองไปหัดทำเหมือนตัวอย่างนะครับผมอ่ะเขาคือสำหรับใครที่มีหนังสือเขามีคำสั่งอยู่ ถ้าอ่านภาษาเกาหลีไม่รู้เรื่องก็อ่านภาษาอังกฤษก็ได้นะครับผมก็อ่านภาษาอังกฤษเหมือนกันผมก็ไม่ได้เน้นคำสั่ง <laughs> ผมเน้นทำตามที่แบบเขาสอนนะครับผมอย่างตัวอย่างอันนี้นะครับผม 보기 ตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นชาวมิงชีชาวมิงชีก็คือคุณเฉาหมิงนะครับ เป็นชื่อคนจีนนะครับผมชาวมิงชีนึน중국 사람이에요 คุณเฉาหมิงเป็นคนเกาหลีใช่ไหมคะไม่ใช่ ไม่ใช่เกาหลีชงกุกก็คือคนจีน <laughs> ชื่อเมื่อกี้ก็พูดอยู่นะว่าเป็นชื่อคนจีนแล้วจะแปลเป็นคนเกาหลีเพื่อโอเคผมควรจะไปนอนวันนี้อาจจะตื่นเช้าไปหน่อยหรือเปล่ายังไม่เที่ยงเลยไง ตื่นก่อน <laughs> โอเคนานะชิโดคุณนานะก็ชงกุกซารามิเอโย คุณนานะก็เป็นคนเกาหลีด้วยเหมือนกันโอเคเรามาดูศัพท์ใหม่สิศัพท์ใหม่มีอะไรบ้าง พาจีกางเกงผมก็พาแปลไปแล้วเนาะอุนดงฮวากางเกงไม่ใช่กางเกง เห็นไหมหัวสมองน่าจะไปแล้ว <laughs> อุนดงหัวก็คือ sneaker รองเท้ากีฬานั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าเนาะ